สวัสดีค่ะ เรามา ไม่ดี เรามาดู เรามาดูคำถาม โอเค อันนี้เป็นคำถามนะคะว่าถ้าบังเอิญกดข้อความกดซ่อนข้อคอมเมนต์ใน pin ที่เราปักหมุดไว้นะคะ เผื่อเพื่อนๆมาคอมเมนต์แล้วแล้วกดซ่อนโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวเราจะลองซ่อนข้อความอันนี้เลยเนาะ ดูซิว่าเราจะซ่อนได้แบบไหนนะคะ ลักษณะไหนเนาะ มันก็มีแค่ hide ซ่อน user นี้จากช่องนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าจะซ่อนตรงไหนเนาะ ก็คือ โอเค เดี๋ยวเราจะลองซ่อนอีกที มันมีตอบ มีแชร์ มี remove มี report มี add ให้เป็น admin add ให้เป็น approve user แล้วก็ hide from channel ก็คือซ่อนจากช่องของอันนี้เลยเนาะ อืม ทีนี้ผ่านไปนะคะ อันนี้ไม่เข้าใจว่าปัญหาเกิดได้ยังไงนะคะ แต่ว่าเดาอ่าทีนี้ถ้ามันเป็นอีกกรณีหนึ่ง กรณีที่บางครั้ง บางครั้งระบบ ระบบเขาซ่อนคอมเมนต์โดยอัตโนมัติ ซึ่งบางครั้งอะมันเป็นคอมเมนต์ที่ดี มันเป็นคอมเมนต์ที่แบบ เออ ระบบอาจจะมี error หรืออะไรใด ๆ หรืออาจจะ อ่า system ที่เขาใช้อะมันอาจจะตรวจสอบผิด มันอาจจะฟิลเตอร์ผิดเนาะ ทีนี้เราก็ลองไปเช็คดูนะคะว่าคอมเมนต์เราก็เข้าไปที่สตูดิโอเนาะ เข้าไปที่สตูดิโอแล้วเราก็เดี๋ยวหา หาคลิปที่ หาคลิปที่แบบพอมียอดวิวบ้างอะไรบ้างเนาะ ไปอันไหนดีเนาะ น่าจะไปที่พอมีวิวก็น่าจะเป็น อ่ะ โอเค คลิปน้องแมวแล้วกันนะคะ ดูซิว่าระบบเนี่ยได้ซ่อน ได้ซ่อนคอมเมนต์ของเราไว้บ้างไหมเนาะ เราก็จะมาเช็คที่ เดี๋ยวเราจะดูคอมเมนต์นะคะ view all เนาะ view all อันนี้เราก็คือเราก็จะเห็นคอมเมนต์ทั้งหมดเลยนะคะ เราก็มาเช็คที่คอมเมนต์อันนี้ที่เขา publish ตรงนี้ก็คือวิธีการเช็คที่ แล้วก็เราก็กดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูซิว่ามีระบบเขาได้ ระบบเขาได้รอไว้ตรวจสอบไหมก็คือ held held to review เนาะ อ่ะสรุปอันนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็ลอง search content question มันก็ไม่มี อันนี้ก็ลอง search ดูว่า อ่ะ ไม่รู้จะใส่คำว่าอะไรก็ข้ามไม่เอาละ from super thanks มีใครให้ super thanks ไหมไม่มีนะคะ super subscriber แล้วก็คนที่ได้ซับมากกว่าพันคนก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีใหญ่เลยนะคะ อืม อันนี้ก็คือ สรุปไม่มีนะอันนั้นนะ แล้วถ้าเราลองไปคลิปอื่นดูล่ะ เออเออเผื่ออันนี้มี อันนี้มีพอมียอดวิวเนาะ เราก็มาดูคอมเมนต์นะคะ มาที่ view all แล้วก็ไปที่ publish เหมือนเดิม ตรงนี้เนาะ ก็ดูซิว่ามีอันไหนที่ระบบเขาแบบกดไว้ให้เราตรวจสอบไหมนะคะ อ่า มีมีมี อันนี้มี ก็คือกดตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็มี อันนี้เราก็ โอเค แล้วเราก็ approve ไปนะคะ อ๋อ นี่เลยเนาะ เผื่อใครเพื่อนๆนะคะ เย็นเจี๊ยบไหมเอ่ยเนาะ เย็นเจี๊ยบไหมเอ่ย อันนี้ก็เขาก็ซ่อนคอมเมนต์เราโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะ เพื่อนๆลองไปเช็คดูนะคะ เข้าไปที่ YouTube Studio เนาะ approve แล้วเราก็มา approve นะคะ นี่เลยเนาะ เอาอีกทีนะคะ อันนี้มันเป็น help นะ เราก็มาเช็คที่คอมเมนต์ตรงนี้นะคะ อืม มาแล้วเนาะ ตอนแรกไม่มีนะคะ เออ เห็นไหมเนาะ